ผมโดนแล้วบอกว่าแอบอ้างเป็นลิขสิทธิ์ สบายดีและสวัสดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับช่องพื้นบ้าน ชาแนล มื้อนี้บ่ยอดเองมีเรื่องราวจะมานำเสนอเนาะเป็นเรื่องราวของคำว่าลิขสิทธิ์เนาะที่แบบว่าบ่ยอดได้เฮ็ดการรีวิวรถเนาะแล้วก็การนำเสนอเรื่องราวต่างๆเนาะบ่ยอดก็แน่นอนว่าบ่ยอดบ่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะบ่ยอดบ่ได้ไปถ่ายคลิปเองว่าซั่นซะเนาะบ่ยอดก็ได้นำคลิปเนาะคลิปคลิปหนึ่งเนาะมาจากช่องทางฝั่งลาวเนาะที่แบบว่ามีมารีวิวเนาะรถในประเทศลาวครั้งแรกที่เพิ่นเกี่ยวข้าวนะพี่น้องกระสอบหรือว่าถุงหนึ่งฮะหกสิบห้าบาทเนาะบ่ยอดก็เอาคลิปนั้นล่ะเนาะมารีวิวก็เลยว่าเกิดเป็นแบบว่าของลาวหั่นเนาะเกิดเป็นแบบว่ากระแสขึ้นมาแล้วว่าแบบว่ามันติดลิขสิทธิ์นะเนาะแล้วมันเลยขึ้นมาว่าน่าจะเป็นช่องของบ่าวยอดเองเนาะที่แบบว่ามันขึ้นมาบ่าวยอดก็เลยบ่เข้าใจเนาะว่าเออมันเกิดขึ้นแบบนี้ได้จังไดเนาะแต่จริงบ่าวยอดบ่ได้ฮู้เรื่องว่าเออบ่าวยอดบ่ได้แอบอ้างแต่ถามว่าบ่าวยอดเอามาลงแน่นอนว่าบ่าวยอดเอามาลงแน่เนาะเพราะว่าบ่าวยอดบ่ได้ไปถ่ายเนาะบ่าวยอดก็จะนำมาลงเนาะเพราะว่าบ่าวยอดก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเกษตรแน่หรือว่ารีวิวแน่เนาะก็เลยแบบว่าเอาเอามาแท้เนาะถ้าหากว่ามันเกิดแบบนั้นเนาะบ่าวยอดก็ได้ลบลบคลิปไปแล้วเนาะบ่าวยอดก็ได้ลบคลิปไปนะก็ขอโทษขออภัยเนาะถ้าหากว่ามันเกิดแบบนั้นอีหลีเนาะแต่ว่าส่วนว่าแอบอ้างลิขสิทธิ์บ่หรือว่าแอบอ้างเป็นเจ้าของเนาะแน่นอนว่าบ่าวยอดบ่ได้แอบอ้างเนาะแต่ถามว่าบ่าวยอดเอาคลิปมาลงบ่เอามาลงเนาะแต่ว่าบ่าวยอดส่วนหลายกับบ่าวยอดก็บ่ได้แม่นนำคลิปมาลงโดยตรงเนาะบ่าวยอดก็เอาที่แบบว่าเป็นภาพวิดีโอนะเนาะบ่าวยอดก็มามาบรรยายแล้วก็มาเว้าในมุมมองของบ่าวยอดเนาะแต่ถ้าหากว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเนาะในลักษณะนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะแต่ในสิ่งที่บ่าวยอดเฮ็ดเนาะก็บ่แม่นแต่บ่าวยอดเฮ็ดผู้เดียวเนาะหลายช่องเนาะถ้าหากว่าเอ้ยย่านแบบว่าเกิดกรณีขึ้นเนาะก็แบบว่าอยากให้ทุกช่องเนาะแบบว่าบ่อยากให้แบบว่าเออเอาคลิปไปก็แบบว่าพิมพ์ในใต้คอมเมนต์เนาะบอกบอกเพิ่นไว้เนาะเพื่อแบบว่ามันจะแก้ไว้ดีกว่ากันเนาะอันนี้ก็ได้ทางบ่าวยอดก็ได้เฮ็ดคลิปหลายๆคลิปเนาะก็มีคนเอาไปเนาะก็บ่เป็นหยังถ้าหากว่ามันบ่ได้เกิดในกรณีนี้เนาะอันนี้ก็เห็นใจเพิ่นในผู้ทำคลิปว่าซั่นซะก็เห็นใจเนาะในการที่แบบว่ามันเกิดกรณีนี้ที่แบบว่าเออคนเจ้าของคลิปแบบว่าติดลิขสิทธิ์แบบนี้นะเปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะเอออันนี้ก็ทุกคนเฮ็ดคลิปก็ แบบว่า ยอมแน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะรายได้เนาะแต่ถ้าหากว่ามันเกิดกรณีนี้ถ้าหากว่าเรามาบอกแบบว่าบ่ยอดเนาะทีแรกว่าเออ คลิปค่อยมันติดลิขสิทธิ์เด้เจ้าไปลงลบคลิปให้แน่แบบลักษณะนี้นะเออบ่ยอดก็จะลบให้เนาะแต่อันนี้แบบว่าบ่ยอดก็บ่ฮู้แบบว่าแล้ว ลักษณะแบบว่ามามาบอกบ่ยอดเนาะบ่ยอดก็แบบว่าในคอมเมนต์นะ หากินง่ายแท้แบบนี้นะแบบว่าเลยก็เลยว่า ลบคลิปเดี๋ยวนี้แบบนี้นะเราบ่ได้บอกละเอียดว่าเออมันเป็นลักษณะใดเนาะเออถ้าหากว่าบอกบ่ยอดเนาะ ถ้าหากว่าบ่ยอดเห็นเนาะบ่ยอดก็จะลบให้แน่นอนเนาะเพราะว่าบ่ยอดก็เห็นใจในคนทำคลิปคือกันเนาะคงจะบ่ใจดำที่ว่าแอบอ้างเป็นลิขสิทธิ์แน่นอนว่า บ่ยอดเนาะ บ่ได้แอบอ้างเป็นลิขสิทธิ์เนาะแล้วก็แบบว่าเออบ่ยอดไปเห็นเนาะในการไปว่าเพิ่นซื้อแบบว่าจะรายงานจังซั่นจังซี่เนาะแน่นอนว่า โทรศัพท์กับโทรศัพท์ขี้เมี่ยงเนาะในการทำคลิปเนาะบ่แม่นว่าสิแบบว่าแฮ็กบ่ฮู้ดอกแฮ็กฮึกเนาะเพราะว่าบ่ยอดก็ทำด้วยใจแล้วก็ทำด้วยการแบบว่าการที่แบบบ่ยอดเป็นคนบ้านนอกอะนะเข้ามาทำเนาะมาทำแบบว่าเออมามาเฮ็ดเนาะในการอยากโปรโมทประเทศไทยในการรีวิวประเทศไทยเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะและในการแบบว่าเออลาวเฮามีรถไถแบบซี้บ่ยอดก็เลยแบบว่า เฮ็ดคลิปไปเนาะถึงอาจจะเอออาจจะแบบว่ามัน ส่งผลเสียคือแบบว่ามีมีคนเสีย เสียหายว่าซั่นจะแบบว่าคลิปลาวต้นฉบับนะมันอาจมันเกิดการติดลิขสิทธิ์เนาะก็โทษขอโทษขออภัยหลายๆถือว่า บ่ยอดได้เห็นเนาะก็แบบว่าเออถ้าว่าเป็นจังใดเออก็เห็นใจเด้เพราะว่าเฮาก็คนทำคลิปคือกันก็เห็นใจถ้าเกิดว่าลักษณะนี้เนาะแต่ถ้าหากว่า เกิดจากบ่ยอดผู้เดียวมันหลายช่องที่เอาคลิปนี้ไปเนาะแต่ถ้าหากว่าอยากเห็นก็ไป ซอกเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่ยอดก็บ่สามารถที่จะระบุได้เนาะผู้ใดอยากไปเบิ่งก็ไปมันหักมันหักเจอเนาะสักมื้อหนึ่งเพราะว่าหลายคลิปที่หลายคนที่เอาคลิปนี้ไปว่าซั่นซะถือว่าบ่ยอดก็ได้เห็นเนาะในการที่เพิ่นโพสต์ลงเออบ่ยอดก็ ออกมา ขอโทษเนาะแล้วก็ออกมาแบบว่าพูดคุยสักหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในมุมมองของบ่ยอดนะ มันก็ บ่ยอดก็บ่ได้คิดว่าเออมันสิมีเกิดลักษณะนี้นะว่าเออแอบอ้างเป็นลิขสิทธิ์เนาะ ซึ่งถ้าหาก เกิดขึ้นอีหลีเนาะบ่ยอดก็แน่นอนว่าบ่ยอดลบคลิปไปแล้วเนาะบ่ยอดลบคลิปไปแล้วเพราะว่าเออบ่ยอดจะไปเบิ่งคือว่าแบบว่า มันติดลิขสิทธิ์อะนะพี่น้องคือแบบว่าเออมันขึ้นกับของบ่ยอดแท้จริงหรือบ่ยอดบ่ได้จดลิขสิทธิ์บ่ได้ฮู้ลิขสิทธิ์เนาะแต่ว่าถ้าหากว่า เออแบบว่าบ่อยากให้ผู้อื่นเอามาเผยแพร่ต่อเนาะแบบว่าถือว่าบ่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ก็คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์เลยเนาะหรือว่า ลักษณะใดก็พิมพ์ไว้เนาะเพื่อแบบว่าเมื่อมันจะบ่เกิดลักษณะแบบนี้อีกพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่ยอดเองก็บ่ฮู้เนาะว่าซั่นจ้ะถ้าหากผู้ใดคิดเห็นแบบใดก็ช่วยคอมเมนต์ เข้ามาเบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี